ลองดู react แรกเลยว่าว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็พร้อมบวกเลยอะ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไปเดท
อ่า
แล้วเมาพร้อมกัน music มา
อ่าเมาพร้อมกัน
Take Me Out Thailand จึงมีเครื่องมือ ที่เปิดโอกาสให้หนุ่มโสดได้ถามคำถาม และเมื่อสองสาวนั้นได้ตอบคำถามมาจะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ว่าใครคือคนที่คุณอยากพาไปจิ้ม
เลือกดีๆนะคะ
เอาละ
อืม
คำถามครับ
ปกติแล้วเวลาผมกินลงกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ผมเมาแล้วผมก็จะเต้นรั่วเลยแบบรั่วจาดอ่ะก็จะ รั่วจาดเลย
มันประมาณไหนอะมันประมาณไหนอะ
music มา
อันนี้ยังไม่เมาแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮะอันนี้ยังไม่เมาอะฮะ
อันนี้ยังไม่เมา
โอ้ผมไม่อยากดูเบอร์ตอนเมาเลย เรียกว่าคงจะ เรียกว่าที่สุดในที่สุดจริงๆเพราะเมื่อกี้คือยังไม่เมานะฮะ
อ่า
ยัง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 
ใช่ตุ๊กว่าวาดอย่างนี้แล้ววาดอย่างนี้มาแล้ว
ฮะ ผมไม่แน่ใจว่าพี่ชายของผมเวลาเมาเต้นแล้วจะเป็นยังไง music มา เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อะไรฮะ
อะไรครับ
คุณไม่สบายอ่ะ
นี่ท่าเต้นครับอ่า
ถ้าเต้นคุณถ้าเต้นคุณน่ากลัวมาก
อ่า ครับผม
ผมจะไม่ให้คุณเต้นอีกเลย
ก็ทุกครั้งที่ผมเมาผมก็ไม่เมาอ่ะคุณครับ
เอาละ
หากำแพงพิง
กินเหล้าแล้วจะเมาเต้นแล้วยังไงต่อครับ
ก็ผมอยากให้เขาเต้นให้ผมดูหน่อยครับว่าเวลาเขาเมาเป็นไง
เดี๋ยว ให้เขาเต้นให้ดูว่าถ้าเวลาเขาเมาเขาเต้นยังไง
ใช่มันสูสีกับผมเปล่าอะไรเงี้ย
อ่า เอาล่ะและเรื่องนี้แต้วจะได้ตอบก่อนวิธีการคือ ออกมายืนหน้าโพเดียม เอาล่ะ สมมุติว่าแต้วเมา music มา
มาพ้อกันที่หน้าฮ้านงานบุญคืนนี้ เป็นบุญอีหลีที่ได้เจอซุปตาตัวพ่อ
เอาละฮะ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  ตอนนี้ลง step ล่างแล้วนี่คืออาการเมาแบบแต้ว
ครับ
ทีนี้เราลองมาดูสองดูบ้าง โอเค สมมุติว่าเมานะสองนะ music มา
มาพ้อกันที่หน้าฮ้านงานบุญคืนนี้
เอาละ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 หนุ่มโสด คุณเห็นเวลาที่ สาวๆเมาละ ถ้าพิธีกรต้นหอมเมาเธอจะเป็นยังไง music มา โอ้โหมึงเต้นสเต็ปอย่างกับแดนเซอร์เต้นนับแปดเลย
หนูเรียนมา
เรียนมา
ใช่ค่ะ
โอเคเอาละดับไฟหนึ่งคนไพ่หนึ่งคนมาเจอเราเชิญครับ
อะไรนะ ขอโทษนะครับ
จูงออกมา โอบเอวเลยโอบเอว โอบเอวได้โอบเอวเออเออเออ
จับไม้จับมือกันหน่อยสิครับเลิฟกูรูบนเวทีครับเชิญครับมา เอาล่ะ คล้ายๆอวยพรงานแต่งครับพี่โน่ครับแต่นี่เป็นเหมือนส่งคู่เดท
ครับ ครับผมก็ขอให้น้องทั้งสองนะครับ ก็ลองใช้ชีวิตนะครับไม่ว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกแต่ว่าลองดู
ครับ
ลองศึกษาซึ่งกันและกัน
ครับ
ในอนาคตใครจะไปรู้อาจจะไปได้ไปเป็นหนึ่งกำลังที่ไปเสริมสร้างร้านที่เวกัส ให้มันยิ่งใหญ่เป็นร้านอาหารไทยที่มีชื่อเสียง
อ๋อ
เพราะว่าเขาก็ไปไปมาๆอยู่แล้ว
อ่า
แล้วจากที่เขาเต้นอ่ะถ้าเต้นคุณอ่ะคุณประทับใจอะไรอ่ะจะชวนเขาไปเที่ยวหรอหรือว่าไง
ไม่ก็เมื่อกี้ลองดูแบบ react แรกเลยว่าแบบ
คุณต้องพูดเขามองเขาหน่อย
ลองดู react แรกเลยว่าว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็พร้อมบวกเลยอะ
ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไปเดทแล้วเมาพร้อมกัน music มา เดี๋ยวนะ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 มองไกลๆเหมือนอ่าผสมพันธุ์ไก่แจ้เหมือนกัน ย่อๆเหมือนผสมพันธุ์ไก่แจ้
เมาด้วยกัน
ก่อนจะเสื่อมเสียไปมากกว่านี้
ค่ะ
ไปเดทกัน
ฉันมีความรักและฉันมีความสุขไม่ใช่ดีแบบนี้ไม่คบกันดีคนเธอเอาตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเพื่อเฝ้ารอ แต่ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว